ใกล้จบม หก แล้วลูกได้หาที่เรียนที่ไหนไว้บ้างหรือยังคะ
สวัสดีค่ะแม่
อ้าวสวัสดีค่ะลูก
ทำไมทำหน้าเครียดอย่างนั้นอ่ะ
ก็เนี่ยหาที่เรียนกันอยู่สีหน้าก็เลยเป็นแบบที่เห็นนี่แหละ
ก็เทอมหน้าผมจบม หก แล้วไงพี่ จริงๆผมรู้นะว่าผมจะเข้าที่ไหนอะคณะอะไร แต่แค่อยากจะลองเรียนก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอะเหมาะกับตัวผมหรือเปล่า
ถ้ามีที่ที่ให้ทดลองเรียนได้ก่อนก็คงดีสิเนาะแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง
ใช่ ผมจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดอยู่แบบนี้ไงพี่
มีสิ งานนี้เลย DPU Experience Day มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เปิดประสบการณ์ตรง ให้ลงมือทำจริง เหมาะมากกับน้องๆที่รู้ตัวเองว่าอยากเข้าสายไหน อยากเรียนคณะอะไร แต่แค่อยากลองก่อนว่าเรียนแบบไหน ต้องเตรียมตัวยังไง ไม่ว่าจะสายวิทย์ สายศิลป์ สายบริหาร สาย service สาย tech สายกฎหมายก็มีครบ ให้น้องๆได้ทดลองเรียนจริง หนึ่งวัน หนึ่งหลักสูตรแบบเต็มๆได้เลย
วันนั้นผมจะได้ทำอะไรบ้างอะพี่
ลองเรียนในห้องเรียนจริงกับหลักสูตรที่สนใจ ไขข้อสงสัยเรื่องชีวิตความเป็นอยู่แบบใกล้ชิดกับรุ่นพี่ พูดคุยกับอาจารย์ผู้สอนจริง เกี่ยวกับหลักสูตรก่อนสนใจเรียนต่อ และที่สำคัญยังได้เกียรติบัตรด้วยนะ
งานมีวันไหน เวลาเท่าไหร่อะพี่
วันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ DPU มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป
ฟังแล้วน่าสนุกงั้นแม่ด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะคุณแม่ เพราะว่างานนี้เขามีพื้นที่รองรับสำหรับผู้ปกครองโดยเฉพาะเลย หนึ่งหลักสูตรรับเพียงแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้น จ่ายค่าจองสิทธิ์เพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท รับคืนได้ในวันงาน สแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลย